สวัสดีค่ะ บ้านสวยเจ้าของขายเองนะคะ น่าอยู่มากๆ บรรยากาศดีๆนะคะ พื้นที่กำลังพอเหมาะเลยค่ะ เนื้อที่ขนาด สองร้อย ตารางวา พร้อมบ้านสวยๆค่ะ เจ้าของขายเองด้วยนะคะ หลังนี้ ดูบ้านนะคะ บ้านสวยค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรด้วยกันนะคะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลองครักษ์ หลังมศว นะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนสาธิตองครักษ์ สอง กิโลเมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์นะคะ สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้ศูนย์การแพทย์นะคะ อยู่ใกล้ ซี เจ อยู่ใกล้เซเว่นค่ะ บรรยากาศสงบเหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ ไว้อยู่อาศัยก็สบาย ไว้ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็บรรยากาศดีค่ะ โอบล้อมด้วยธรรมชาติเลยนะคะ แปลงนี้ราคา สามล้านเก้าแสนบาทค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองราคากันได้นะคะ โทรคุยสอบถามนัดชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ในวันนี้เจเคโนะขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่อง เจ เค โนะ ด้วยนะคะ จะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องของเรานะคะ สวัสดีค่ะ